ผู้ที่ได้รับรางวัลประเภท Popular Vote สาขา Beauty Queen of the Year ได้แก่ คุณฝ้ายพีรญาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับกับคุณฝ้ายพีรญาครับ Beauty Queen of the Year ย้ำกันอีกทีนะฮะนี่คือ Popular Vote นะฮะเป็นการโหวตจากคนไทยทั้งประเทศเลยครับ Beauty Queen of the Year ครับคุณฝ้ายพีรญา เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันดับแรกเลยฝ้ายขอขอบคุณ พี่ณวัฒน์ค่ะ ที่วันแรกจนถึงวันนี้ฝ้ายได้รับตำแหน่งเป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันสิบหก เริ่มเข้าวงการแล้วก็ได้รับโอกาสต่างๆ เริ่มต้นเลยจากพี่ณวัฒน์ค่ะ แล้วก็จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา แปด ปีแล้ว แล้วรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติสำหรับฝ้ายมากๆ สุดท้ายนี้อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ ที่ยังมีฝ้ายอยู่ในใจ ที่ได้เป็นแบบ Beauty Queen ของทุกคน รางวัลนี้จะขาดแฟนๆไปไม่ได้เลย ฝ้ายขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะ